สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะทำนายความรักนะคะของคนโสดเนาะเป็นของชาววันเสาร์นะคะ ของคนโสดนะคะ โดยพื้นฐานดวงแล้วนะ คนวันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์เนาะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเหมือนกันนะ ชาววันเสาร์นะคะ แล้วก็ ดูเหมือนจะเป็นคนใจเย็นนะ แต่จริงๆแล้วก็ โมโหร้ายเหมือนกันนะ โกรธง่ายหายเร็วนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักแล้วก็คือรักเลยอะรักจริง ไม่ว่าคนรักของคุณจะเป็นใคร คุณก็รักนะคะ รักโดยที่แบบ ไม่มอง ไม่มองเหตุผล ขอแค่ได้รักคุณก็รักเลย คุณชอบเลย และเป็นคนที่อ่า หยิ่งในศักดิ์ศรีด้วยนะนะคะอืมยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากเลยชาววันเสาร์นะคะ เรามาดูความรักของคุณและกันนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะ วันเสาร์คนโสดนะคะ เป็นความรักที่ เป็นความรักที่ดีนะคะ อืม ความรักที่ มีการเริ่มต้น มีการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรัก ที่ คุณอยากได้ความรักที่แบบเป็นครอบครัว อืม เป็นครอบครัว มีพ่อ มีแม่ มีลูก อยากได้ครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ เพราะตัวตนจริงๆของคุณน่ะ ลึกๆแล้วอ่ะ คุณก็ยังพยายามปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยน อืม คุณก็ยังปรับให้ทุกอย่างมัน balance ให้มันสมดุลกันนะคะ เพื่อที่อยากจะมีในเรื่องของชีวิตคู่ คุณพร้อมแล้วนะ อยากมีชีวิตคู่นะคะ ที่สมบูรณ์แบบเลย ไม่ใช่คำว่าแฟนและมากขึ้นนะคะ คืออยากเป็นครอบครัวแล้ว อืม สำหรับวันเสาร์นะคะ คนโสดนะคะ อยากมีครอบครัวแล้วนะคะ เพราะเหมือนที่ผ่านมาเหมือนคุณก็ได้รับโอกาส ได้รับความโชคดีในเรื่องของความรักอยู่นะค่ะ ต่อไปก็เลยเดินหน้าแล้ว อ่า ถ้าเกิดว่าใช่จริงๆก็อยากมีในเรื่องของครอบครัวเนาะ คุณวาดหวังว่าอย่างนั้นนะคะ คุณก็พยายามปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาสถานที่ เพื่อคุณและคนรักจะได้มีเวลาตรงกัน จะได้มีเวลาคุยกันนะคะ ปรึกษาหารือซึ่งกันและกันนะคะ แต่ในบางคนนะ ในแวบหนึ่งมันอาจจะมีความทุกข์เข้ามานะคะ อาจจะมีคนที่ไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่ อาจจะเกี่ยวกับมือที่สาม น่าจะเป็นทางคนรัก ไม่น่าจะเป็นทางคุณ น่าจะเป็นมือที่สาม อืม เข้ามานะคะ ทำให้ คุณมีความขัดแย้งกับคนรักเพิ่มขึ้นเนาะ ปกติแล้วคุณกับคนรักก็รักกันดีอยู่ แต่มันมีมือที่สามเข้ามานะคะ ซึ่งตัวคุณก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะคะ อืม เป็นคนที่อารมณ์ร้อน ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ รักก็คือแบบ แบบ แบบรักเลยอะ ถ้าใช่ก็คือรักโดยไม่สนอะไร หรือไม่คุณก็อาจจะไปเป็นมือที่สามของคนรักก็ได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เขาอาจจะคบกันมาก่อน ก่อนที่จะมีคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นรักซ้อน มันเป็นรักสามเศร้านะคะ อืม เพราะฉะนั้นความรักในครั้งนี้เหมือนคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรค ต้องต่อสู้ ต้องแย่งชิง เป็นความรักที่ถูกปิดตาไว้โดยที่คุณไม่รู้อะไรเลย อืม ค่ะ ก็ยังต้อง มันเป็นการฝ่าฟัน เป็นการต่อสู้ในเรื่องของความรัก ใช่จริงๆ เป็นมือที่สามเข้ามานะคะ อืม ขอดูเพิ่มให้นะ สำหรับคนรักนะคะ ของคนวันเสาร์ ไพ่เพิ่มเติมให้นะ คนรักของคุณ เขารู้สึกยังไงบ้าง เขาก็ยังลังเล เหมือนเขาก็ยังคอยรับฟังปัญหา คอยแก้ปัญหาก็ได้ เขายังคอยแก้ปัญหา ยังคอยแก้ปัญหา เฉพาะหน้า หรือไม่ก็เป็นปัญหาเก่าๆ อืม ที่ใครบางคน ที่ใครบางคนเข้ามาแล้ว เขาก็ยังเป็นที่ปรึกษา คนรักของคุณ อืม เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยเข้าใจ เป็นคนที่คอยชี้คอยแนะนำคุณก็ได้เหมือนกันค่ะ อืม ให้คำแนะนำก็ได้ค่ะ เขาคนรักของคุณบางคนบางคู่เนาะ ก็ยังต้องการความหวังความรัก เป็นคนที่ค่อนข้างเลือก ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ ที่ ที่คิดเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเลือกคนรักอยู่เหมือนกันนะ คนรักของคุณนะ คนนี้อะค่ะ อืม เป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอะ ไม่นิ่งในเรื่องของความรักค่ะ เขายังชอบในการใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่นะคะ เป็นผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายหมายถึง เขาก็ยัง เขาต้อง ใช้ความคิดเหมือนเขาต้องแบกภาระ เขาต้องเคลียร์อะไรบางอย่าง อืม ไม่ว่าทางคุณหรือทางคนรักเก่าค่ะ ทั้งสองคนเลย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย อยากหยุด อยากหยุดพัก อยากหนี บางทีก็อยากหันหลังออกมาจากปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ที่ ที่มันยังแก้ไม่ตก ที่มันยังแก้ไม่หาย ปัญหาที่มันยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไปไหนไม่ได้ ยังเคลียร์ไม่ได้ มันเป็นความรักที่ซับซ้อนก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นความรักที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน อืม ยังแก้ไข ยังแก้ ยังแก้ปัญหา ยังหลีกหนีไม่พ้น อืม เหมือน เหมือน เหมือนจะเดินหน้าไปต่อกับคุณไหม ก็ยังไม่ชัดเจนเต็มร้อยว่าจะไป หรือว่าจะ move on ออกมา ยังคิดถึงอดีต ยังคิดถึงคนรักเก่าอีกคนหนึ่งที่บอกว่า เขามีมากกว่า สองทางเลือก ค่ะ ขอไพ่เพิ่มนะ คนรักของคุณเขาเป็นใครกัน อันนั้นคือความรู้สึกที่เขามีกับคุณ แล้วเขาเป็นใคร เป็นแม่ม่าย เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ ที่รักก็รักไม่รักก็รัก บางทีก็อยู่ครองโสดไปนานๆ อาจจะเกี่ยวกับแม่ม่ายก็ได้ค่ะ เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นคนที่รักความอิสระ ยังต้องการความอิสระ ยังอยาก ใช้ชีวิตที่ไม่ต้องการการผูกมัด อืม คนเนี้ยอาจจะเกี่ยวคนที่เด็ดเดี่ยว อาจจะเกี่ยวกับแม่ม่าย พ่อม่ายคนเนี้ย เด็ดเดี่ยวรักก็รักไม่รักก็รัก หรือไม่ก็ครองโสดนานๆไปเลยนะคะ คนนี้เกี่ยวกับชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ แต่คนที่รักอิสระคนเนี้ย อยากไปไหนก็ไปชอบชีวิตอิสระ ยังไม่ชอบในเรื่องของความผูกมัด อืม มีรักไหมก็มี แต่ก็ยังที่จะเสาะแสวงหา ยังไป หมายถึงว่า เขาไม่หยุดนิ่ง อืม มีเพื่อน มี ไปเที่ยว ไปตรงไหน เขาก็ยังไปเรื่อยๆ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบยังอยากโสดอยู่ค่ะ ยังอยากโสดยังไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่อยากหยุดนิ่ง ไม่อยากผูกมัดกับใครสักคน ยังไม่อยากเป็นครอบครัว ยังอยากใช้ชีวิตอิสระเสรีนะคะ อืม แล้วก็ ถ้าเป็น คนรักอีกคนหนึ่งก็คืออาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้ดูเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคะ ค่อนข้างเก็บตัว อยากหยุดนิ่งๆ อยากอยู่คนเดียว อยากปลีกวิเวกนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่เดาใจเดาทางไม่ออกเลยว่าเขาคิดยังไงค่ะ อืม มีหลายแบบเลย แล้วตัวคุณล่ะนะคะ แล้วตัวของคุณล่ะ คนวันเสาร์นะคะ แล้วคุณ คิดยังไงกับคนรักขอไพ่เพิ่มเติมให้นะไพ่ช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ความรู้สึกของชาววันเสาร์ จริงด้วยไพ่ขึ้นมาแบบนี้เลยเป็นการที่ คุณ ต้องการความรู้สึกคุณอยากปรับ คุณก็พร้อมนะพร้อมที่จะปรับ ในเรื่องของเวลาในเรื่องของบุคลิกลักษณะนิสัยของคุณคุณพร้อมอ่ะ ขอแค่เจอคนที่ใช่อ่ะคุณยินดีพร้อมปรับเนาะชาววันเสาร์ค่ะอืม เนี่ย แล้วก็เป็นความรักเป็นความรู้สึกดีๆอยากมอบให้ละอืม อยากให้อยากให้คนรักเป็นความรู้สึกดีๆที่อยากมอบให้นะคะ หรือไม่ก็อยากเป็นคนที่คอยรับฟังนะคะ อืมคอยรับฟัง มีปัญหาไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า ความรักของเราจะเป็นอย่างไรนะคะขอแค่พูดตรงๆกับคุณน่ะเพราะคนวันเสาร์ก็ชอบแบบเปิดเผยอยู่แล้วอะค่ะเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วเนาะค่ะขอแค่พูดตรงๆกับคุณนะคะมีอะไรก็พูดกันตรงๆพูดคุยกันนะคะอืมปรับเปลี่ยนเรามาจูนความรู้สึกมาอ่า ในเรื่องของ เรามาแชร์อืมความรู้สึกกันเนาะค่ะ คุณต้องการแบบนั้นนะคะคุณต้องการแบบนั้นนะคะ อ้าวดูดูกันไปแล้วกันเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ความรักจะไปต่อยังไงนะคะ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังยัง ยังยังรู้สึกยังสงสัยกับ ความรักที่มันไม่ชัดเจนความรักที่มันซับซ้อนนี่แหละคนโสดนะคะแต่ในลึกๆของคุณอยากเจอไหมก็อยากเจอความรักที่ดีๆนะถ้าเจอคนที่ใช่ก็ ก็ยินดีด้วยเนาะก็โอเคนะคะอืม ลอง ไพ่เพิ่มอีกนิดนึง นะคะ แล้ว บทสรุปของความรักครั้งนี้คนโสด วันเสาร์จะเป็นอย่างไร ไพ่เพิ่มเติมให้นะ ไพ่สรุปให้ ความหวัง ครอบครัวคนที่ใช่ แต่ก็ยังเหนื่อยยังท้อ มันเป็นการต่อสู้จริงๆค่ะในเรื่องของความรัก เหมือน เป็นการต่อสู้เพื่อให้ได้มา หรือไม่ก็ทางคุณและทางเขานะคะ คุณหันหลังละ ไพ่บอกว่าหันหลังละอืมถ้าเกิดว่าเหนื่อยท้อนะคะ หรือเป็นมือที่สามของใคร เป็นมือที่มันไม่ชัดเจนในเรื่องของความรัก ก็หันหลัง move on ออกมานะ move move on ออกมาก่อนนะคะ อืม ในครั้งต่อๆไปในโอกาสหน้าอาจจะเจอคนดีๆก็ได้ค่ะ เนาะคนโสด รักษา รักษาหัวใจตัวเองไว้ก่อนค่ะ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ไพ่แนะนำให้ให้ออกมาดีกว่านะคะ อืม โอเคนะคะสำหรับคนโสดนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ